อืม
เราเข้ามาในประเด็นที่เรานัดแนะเป็นแฟนกันเอาไว้เราบอกว่าเราอยากจะคุย2เรื่อง2รสนะครับน้ำมันแพงคนขายรวยแต่คนซื้อซวยทั้งปีนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งครับแก้จนทำจริงทำได้แต่ที่ทำอยู่มันจริงหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ผมจับพฤติกรรมจับชีพจรความเคลื่อนไหวของกระทรวงมหาดไทยนะพี่ทวีคุณสุปัน
อืม ครับ
ครับ
1สัปดาห์ที่ผ่านมาคือนับย้อนกลับจากวันนี้ไปประมาณ1สัปดาห์เนี่ยนะฮะ คุณอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยมีความเคลื่อนไหวในเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ย3ครั้งนะแล้ววันนี้เนี่ยยกทัพหลวงกระทรวงมหาดไทยไปที่ขอนแก่นน่ะ
อืม
ทั้งรัฐมนตรีว่าการปลัดกระทรวงอธิบดีเกือบทุกกระทรวงนะของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยลงไปที่ขอนแก่นแล้วก็ไป ประชุมข้าราชการทั่วประเทศอ่ะ ภายใต้ชื่อว่าศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วย5เมนูแก้จนนะครับก็คือ
อืม
เมนูสุขภาพเมนูความเป็นอยู่การศึกษารายได้แล้วการเข้าถึงบริการของรัฐนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ คุณอนุพงศ์ยกทัพหลวงไปที่ขอนแก่นก่อนหน้านี้ก็ ตั้งมั่นอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยแล้วก็สมาคมแม่บ้านมหาดไทยก็ออกมารับลูกและประชุมบรรดาหลังบ้านของกระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะรณรงค์ขจัดปัญหาความยากจนดูเหมือนจะเอาจริงเอาจังนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้มรรคผลขนาดไหนเพราะว่ามีการประกาศว่าปีนี้ ความจนจะต้องหมดไปจากแผ่นดินนะครับปีงบประมาณ2565หลายๆคนฟังแล้วก็ได้แต่อมยิ้มนะคุณสุพันธ์พี่ทวี
อืม อืม
แต่เราอยากจะชวนคุยเรื่องน้ำมันแพงก่อนอ่ะ
ผม ถือว่าเป็นการปล่อย fake news อีกหรือเปล่า
ไม่ใช่แม่คุณสุพันธ์ ข่าวแท้ข่าวแท้
ก็ไอ้นี่บอกเรื่องพอไม่รู้จะบอกว่าจะแก้จนให้หมดนู่นไปนี่ผมตั้งข้อสังเกต
ข่าวแท้
fake news ก่อนเลยอ่ะ
เออ อันนี้น่าสงสัยนะมันจะหมดไปได้ไงในปี65เนี่ย
คืออันเนี้ยผมถือว่าถ้าตีความตามกรอบของทฤษฎีเรื่อง fake news นะอันนี้เข้าข่ายเลยนะ
ครับ อืม อือฮึ
เหมือนกับที่เราเคยทำเวทีเรื่องของโครงการขนาดใหญ่ของรัฐอ่ะบางทีข้อมูลที่ให้กับชาวบ้านก็เป็น
ครับ
fake news นะ
อืม
หมายถึงว่าประกาศแล้วทำไม่ได้ใช่ไหมหลอกลวงใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ใช่ใช่มันทำไม่ได้จริงอ่ะ
อืม ครับ
คือภายใน
อันเนี้ยถ้ามองในทฤษฎี fake news เนี่ยเข้าข่าย fake news เลยนะ
ครับ
งั้นแสดงว่ารัฐบาลของคุณประยุทธ์เนี่ยปล่อยข่าว fake news ในเรื่องนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองละ
อือฮึ ครับ
ครั้งแรกจำได้ไหมครับดรสมคิดบอกว่าปี
เออ
2018 เนี่ยคนไทยจะ
อืม
ความยากจนจะหมดจากประเทศไทย
อ่าฮะ
สมัยที่คุณสมคิดมาใหม่ๆนะฮะ
ก็ ครับ
นะประกาศแล้วว่าไม่มาปรากฏว่า
ครับ
คนที่ล้อเลียนว่าคนจนคนล้อเลียนว่าจนกันทั้งประเทศแล้ว
อืม ครับเออ
นะนั่นครั้งหนึ่งนี่อันนี้ครั้งที่สอง
ครับ
เฮ้ยอาจจะมากกว่านั้นนะเราไปดูคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติสิครับ
อืม อืม อืม
เรื่อง
ครับ
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเรื่องแก้ความยากจนคือ
อะฮะ
ลองไปนับดูในคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยตั้งแต่มีคสช.มาผมว่าหลายชุดแล้วนะ
อืม
ฮะ
ครับ
งั้นก็คือผมคิดว่า มัน คือพูดแบบ
อืม
หาเสียงอะนะ
ฮะ
อือฮึ
ผมคิดว่าทำไมปัญหาเรื่องของผมว่าเราเข้าเรื่องนี้ก่อนก็ได้นะครับว่า
ครับ อืม อ้าวเอาเลยครับพี่ทวีอา
นะ คือทำไมความยากจนเนี่ยเป็นปัญหาระดับชาตินะครับทำไมให้กระทรวงมหาดไทยนะที่ตั้งคอสช
ครับ อะฮะ
กระทรวงเดียว
อะฮะ ครับ
แล้วกระทรวงมหาดไทยเองก็ไม่ได้มี องค์ความรู้ในเรื่องของธุรกิจเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
ไอ้การแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยมันต้องมีองค์ความรู้นะ
อืม อืม
ฮะมันต้องมีองค์ความรู้มีข้อมูลนะฮะ
ครับ อือฮึ
ในการแก้ปัญหา นั้นทำไมไม่บูรณาการว่านะฮะ
อืม
รัฐเอกชนอย่างเงี้ยจะแก้กันยังไง
อืม ครับ
นะฮะ
ครับ
คือเราเห็นความพยายามหลายครั้งเรื่องความแก้การแก้จนแต่คสช.เข้ามาเนี่ย
อือฮึ อืม
ฐานพลังประชารัฐ
ครับ
นะสมัยอาจารย์สมคิดเข้ามาใหม่ นะฮะ
อือฮึ
ก็ไปตั้งบริษัทพลังประชารัฐจังหวัดแล้วตอนนี้เป็นไงครับหายไปไหนเนี่ย
เออ
เอาบริษัทยักษ์ใหญ่
เออไม่มีการพูดถึง
เอาบริษัทยักษ์ใหญ่เข้าไปจะจับคู่ความยากจน
ครับ อืม
คือไปเอาโมเดลแบบเกาหลีไง
อือฮึ
เอาแชโบมานะโมเดลนี้คือบนโมเดลของเกาหลีคือเอายักษ์ใหญ่มาช่วยยักษ์เล็ก
ครับ อืม อา
นะฮะ
อะฮะ
คือไม่ได้นึกถึงว่าเกาหลีกับไทยในบริบทของวัฒนธรรมมันต่างกัน
ใช่ใช่
นะฮะเขาเนี่ย
ครับ
อาจจะช่วยกันจริงจังแต่ของเรานี่
อืม
ผมเคยเข้าไปฟังแถลงข่าวของสภาพัฒน์ตอนที่นายกจะแถลงเรื่องนี้แล้วมีอาจารย์สมคิดเป็นหัวเรือใหญ่เรื่องนี้
ครับ อืม อือฮึ
มีบริษัทยักษ์ใหญ่นะฮะแล้วพื้นที่ที่บริษัทยักษ์ใหญ่เข้าไปทำเนี่ยพื้นที่ของตัวเองที่ดูแลอยู่แล้วหมายถึงโรงงานตัวเองตั้งอยู่
อืม ครับ
นะฮะอะไรต่างๆพวกนี้ฮะตั้งอยู่
อืม
คือไม่ได้ไปเอาพื้นที่อื่น นะ
ครับ
ฮะโอ้ร้อนวาดหรูเลยบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งบอกว่าไปดูเพลงพื้นที่เพชรบูรณ์จะทำเรื่องมะขามหวานให้ส่งออกให้ได้ขนมแปรรูป
อืม ครับ
นะบริษัทยักษ์ใหญ่อีกบริษัทหนึ่งก็บอกว่าจะทำสับปะรดภูเก็ตเป็นแบรนด์ระดับโลก
อา อืม อืมครับ
บางบริษัทก็บอกว่าเนี่ยจะทำ โอ้โหเยอะแยะไปหมดลองไปดูข่าวเก่าๆนะฮะ
อืม อืมใช่ๆๆ
เสร็จแล้วเรื่องนี้หายไป
เออ
เสร็จแล้วอาจารย์ที่ก็ประกาศอีกปี18ประเทศไทย
ครับ
จะหมดจากความยากจนไม่มีคนจน
ไม่มีคนจน อืม อืม
แล้วมาอีกแล้วนะฮะ
ครับเออ
ปัญหาคือทำไมต้องกระทรวงมหาดไทย แล้วปัญหาประเด็นคือว่าทำไมต้องทำในช่วงเหลือปีสุดท้ายของรัฐบาลเนี้ย
ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวคุณสุปันอาจจะตอบได้
อยู่มา 7-8 ปีแล้วนะอยู่เป็นคสช.
ครับ เออเพิ่งจะคิดได้
5 ปีแล้วเป็นรัฐบาลมา
ว่าต้องช่วยคนจน
นะ
เออ
อยู่เป็นคสช.มา5ปีเป็นรัฐบาลมา3ปีจะปีสุดท้ายปีที่ 4แล้ว
อ่าฮะ อืม ครับ
บอกคิดจะเลือกหรือเพิ่งรู้ว่าคนไทยมีความยากจนอยู่
อืม อืมครับ
นะฮะไอ้ที่แจกไปนี่ไม่ใช่คนจนเหรอฮะ
อ่า อ่าฮะ ครับ
แล้วผมก็ไม่เห็นมีรายละเอียดอะไรนะมีแต่แคมเปญ
เออ